สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก เมื่อมีอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดยาดมตราถ้วยทองสิคะ เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ กลับมาในช่วงนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปที่สถานีพัฒนาที่ดินชัยนาทนะคะ ที่เขาได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่นี่เขาดำเนินโครงการอะไรอย่างไรบ้างนะคะ และผลเป็นอย่างไร ติดตามชมได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
โครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นโครงการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำขึ้น เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 บรรเทาปัญหาการว่างงาน ลดปัญหาการเคลื่อนย้ายแรงงานภาคการเกษตรกรรมไปสู่ภาคอื่น ๆ และสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนในท้องถิ่น มีความมั่นคงในการเป็นแหล่งผลิตอาหาร โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่มาเป็นแนวทางในการดำเนินงานโครงการ เป้าหมายเกษตรกร 32,000 ราย ในพื้นที่ 4,009 ตำบลทั่วประเทศ
ลองไปถามเกษตรสังขาดูเขาบอกว่าได้เพิ่งจะเริ่มเปิดให้สมัครในส่วนโครงการนี้ คือผมตั้งเป้าไว้คือแถบทิศตะวันออกเนี่ยผมจะเป็นไผ่ เพชรน้ำหนึ่งไผ่ตันไผ่สร้างมนอะไรก็แล้วแต่ แถบนี้จะเป็นผลไม้ แถบแล้วก็ ด้านแถบโน้นก็จะเป็นพวกผักพวกกล้วยพวกอะไรประมาณนั้นครับผมในบ่อเนี่ยเริ่มขุดตั้งแต่วันที่1 เมษา พอขุดได้ประมาณ10 กว่าวันผมก็เอาปลานิลปลาตะเพียน ปลาสวาย และสวายเผือกลงในบ่อแล้วครับตั้งแต่ตัวเล็กนิดเดียวแต่ตอนนี้ประมาณ 4-5 นิ้วแล้วครับหอยก็เอามาลง3 โล 4 โลตอนที่เอาหอยมาลงตัวนิดเดียวครับตัวนิดเดียวแล้วก็ตอนนี้น่าจะประมาณเท่ากับเหรียญ5เหรียญ10ได้แล้วครับตอนนี้ปลาก็กินได้แล้วประมาณ 4-5 นิ้วนะ ในด้านของกรมพัฒนาที่ดินเขาจะมี ปูนขาวโดนไม้มาบำรุงดินปรับสภาพของดินแล้วก็มีปอเทืองแล้วก็มีหญ้าแฝก ก็คือ มาปลูกกั้นตรงนี้ตรงปากบ่อไม่ให้ดินพังแล้วก็ปอเทืองก็บำรุงดิน เหมือนกับโดนไม้อะครับผมเป็นปุ๋ยหมักเนี่ยส่วนมากแล้วเป็นผมจะใช้ประเภทของพวกน้ำหมัก ที่ผมทำไว้นะเป็นน้ำหมักนี่ก็คือลักษณะถ้าเกิดผมวิดน้ำเข้านาหรือต้นไม้เนี้ยที่ผมรดต้นไม้เนี่ย ผมจะเอา น้ำหมักหัวปลาที่ผมทำไว้นะปุ๋ยน้ำมานะผสมกันแล้วก็มาราดรดต้นไม้ครับผมส่วนมากตอนนี้เริ่มมาประมาณ2 เดือน 2 เดือนกว่าคือลักษณะที่ผมจะได้1เอาที่แน่ๆเลย หอยที่ผมมาลงเนี่ย ผมได้กินไป เก็บไปแกงละหม้อหนึ่งแหละ ปกติหอยเนี่ยโลละ50-60ใช่ไหมหอยก็ไม่ต้องซื้อแล้ว แล้วปลานิลปลาตะเพียนตัวประมาณเนี้ยทำปลาเกลือได้แล้วครับลดจากค่าใช้จ่ายของเราไป เป็นส่วนหนึ่งแล้วครับผม
ค่ะหลังจากที่เราได้รับนะคะข้อมูลว่าพี่สุเนศนามโยธานะคะสมัครเข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตร ทฤษฎีใหม่นะคะของกระทรวงเกษตรนะคะทางสถานีพัฒนาที่ดินก็ได้มีการออกมาสำรวจพื้นที่นะคะแล้วก็วางแผนร่วมกับตัวเกษตรกรนะคะว่า นะคะจะมีการ แบ่งพื้นที่นะคะให้ตรงกับเป้าหมายของโครงการนี้อย่างไรบ้างนะคะซึ่งเดิมนะคะพี่สุเนศเนี่ยมีพื้นที่ การทำนาทั้งหมดเนี่ย10 ไร่นะคะแต่พี่เขาสมัครเข้าร่วมโครงการนะคะ3 ไร่ซึ่งใน3 ไร่เนี่ยนะคะตามหลักเกณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดินนะคะจะต้องมีการขุดสระกักเก็บน้ำนะคะอยู่ที่นะคะ 2,100 ลูกบาศก์เมตรนะคะซึ่งพื้นที่ในการขุดแหล่งน้ำเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ2 งานครึ่งนะคะในสภาพพื้นที่เดิมของพี่สุเนศนะคะดินนะคะเป็นดินค่อนข้างเป็นดินเหนียวนะคะเป็นชุดดินที่เหมาะสมสำหรับการทำนานะคะแต่ในเมื่อพี่เขาปรับเปลี่ยนนะคะมาเข้าร่วมโครงการนี้นะคะจะต้องมีการปลูกพืชผักไม้ผลนะคะไม้ยืนต้นก็ได้มีการมาปรับปรุงบำรุงดินนะคะให้เหมาะสมกับการปลูกพืช
เกษตรทฤษฎีใหม่หมายถึง ระบบเกษตรที่มีกิจกรรมการผลิตหลายชนิดในพื้นที่ขนาดเล็ก โดยมีการแบ่งสัดส่วนพื้นที่ออกเป็น 4 ส่วน 1. พื้นที่เก็บกักน้ำประมาณ 30% 2. พื้นที่ปลูกข้าวประมาณ 30% 3. พื้นที่ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น ประมาณ 30% และ 4. พื้นที่สิ่งปลูกสร้างประมาณ 10% เช่น ที่อยู่อาศัย โรงเรือนเลี้ยงสัตว์ ยุ้งฉาง
มีเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมโครงการกับ สถานีพัฒนาที่ดินชัยนาทเองเนี่ยจำนวน 16 ราย 3 อำเภอใน 4 ตำบลนะคะตอนนี้ใน 4 ตำบลเนี่ยก็จะมีตำบลบ้านกล้วยตำบลโพงามตำบลดอนกำและตำบลหันคาซึ่งในตำบลหันคาเองเนี่ยมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 6 รายนะคะก็เกษตรกรที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ทำการเกษตรเป็นของตัวเองสถานีพัฒนาที่ดินชัยนาทนะคะเกษตรจังหวัดชัยนาทนะคะแล้วก็ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชัยนาท มีหน่วยงานประมงจังหวัดนะคะปศุสัตว์จังหวัด พัฒนาที่ดินเองจะทำหน้าที่ในเรื่องของการสนับสนุนการขุดบ่อ 2.5 ไร่ก็จะมีพื้นที่ในเรื่องของการขุดบ่อเนี่ย 1,800 ลูกบาศก์เมตรนะคะ3 ไร่ก็จะขุดบ่อ 2,100 ลูกบาศก์เมตร4 ไร่ก็จะขุดบ่อจำนวน 2,800 ลูกบาศก์เมตรนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ย5 ไร่ จะมีการขุดบ่อจำนวน 3,500 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งเกษตรกรเนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดินได้มีการนำแนวคิดในเรื่องของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ของรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องของการเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ปุ๊กกับม้วยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ความรู้สึกยินดีครับที่ได้มาร่วมโครงการดีๆของทางชุมนุมสหกรณ์ เพื่อที่จะกระจายสินค้าส่งให้ลูกค้า ไปได้หลายๆที่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนี้ครับผมมาในนามของสหกรณ์แท็กซี่สยามครับผม แล้วก็ทีมงานของผมมี อีกหลายคันมีเขียวเหลืองมี แท็กซี่ส่วนบุคคลก็มาร่วมด้วยครับ